พี่นิว
ครับ
เริ่มเลย
เริ่มอะไรอ่ะ <laughs> เริ่มอะไรดีอ่ะ
พี่คิดพี่คิดพี่คิด
ไม่เขาเรียกว่าน้องกีฟเออต้องน้องกีฟ
ความสำเร็จของเราทุกเรื่อง
เออ ครับ
เป็นยังไงคือแบบว่าตอนนี้เหมือนเวลาเราจับซีรีส์เรื่องไหนเราจับแบบเหมือนเปิดเรื่องไหนว่าเป็นพี่นิวมีเด็กมงเด็กใหม่อะไรเงี้ยทุกคนเริ่มแบบฝากความหวัง
ฟลุกเฉยๆไม่มีอะไร ของแบบเนี้ยมันอยู่ที่ดวง เหมือนสุ่มซื้อหวย
อ่า
เอ อ
แต่มันก็มาแบบนั้นไง
อ่า เอาจริงๆทุกทำทุกเรื่องก็คาดหวังทุกเรื่องแหละอะถ้าพูดตรงๆเพราะว่า พอเราทำเด็กเนาะเราก็อยากให้เด็กทุกคนแบบมีกระแสเป็นที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเพราะว่าน้องๆก็ทั้งเหนื่อยทั้งเป็นความฝันของเด็กๆเองเราก็ทำเต็มที่ที่สุดที่แบบเราจะทำได้แล้วก็คิดว่า เออ ใช้คำอะไรเดียวมันก็เป็น ความรู้สึกที่ว่าเออทำแบบนี้คนน่าจะชอบมั้งอะไรอย่างเงี้ยในในแบบของเรา
แต่เราก็เหมือนกับดึงแบบดึงความแบบเปล่งประกายของน้องๆแต่ละคนออกมาได้
คือนิวก็ไม่แน่ใจว่าเออใช้วิธีอะไรเอาตรงๆนะนิวก็ใช้แค่รู้สึกว่า เราทำงานด้วยความ รู้จักน้องแล้วกันแล้วก็พอจะรู้ว่าในมุมเราน้อง มีเสน่ห์แบบนี้น้องเอ่อ shining ในแบบนี้ในมุมเราเราก็รู้สึกว่าเอองั้นเราก็ลองเอาจุดที่เราเห็นตรงนั้นออกมาอะไรแบบนั้น
อ่าปีนี้ปีนี้นี่เพิ่งจะเดือนสี่
พี่เดือนสี่ใช่
มีอะไร มีอะไรที่พอจะบอกเราได้แล้วบ้าง
เดือนสี่ตอนนี้ก็ สองเรื่องสามเรื่องแล้วกันครับสองสามเรื่องเรื่องแรกคือรีแวมครับตอนนี้ถ่ายอยู่แล้วก็ คือพอถ่ายแล้วลองตัดดูแล้วเฮ้ยรู้สึก มันดีมันสนุก
ซีรีส์ที่ทุกคนรอคอยเลยนะ
ใช่แล้วบุญเปรมคราวนี้คือทุกคนทั้งสองคนโตขึ้นการแสดงดีขึ้นจังหวะทุกอย่างดีขึ้นรวมถึงท้าทายมากขึ้นเพราะว่ามีซีนแอคชั่นมีแบบ น้องไปเรียนเวิร์กช็อปแอคชั่นจริงจังมากๆแล้วแบบสมมติว่าถ่ายพรุ่งนี้ใช่ป่ะเมื่อวานต้องไปเรียนเวิร์กช็อป เอ่อแอคชั่นเพื่อไปเข้าซีนอะไรเงี้ยตลอดเวลาแล้วก็คาดหวังแหละคิดว่าทุกคนน่าจะชื่นชอบกับ กับอีกแนวหนึ่งของบุญเปรมที่โตขึ้น
จริงๆขุนเปรมนี่คือผ่านมือพี่นิวมาแบบสามสาม
สามเรื่อง
แต่เรื่องนี้ดูดูจะพลิกแพลงแบบเยอะ
ก็อยากเห็นน้องโตขึ้นแหละเอาตรงๆแล้วอ่ะ
ยังไงบ้างตอนนี้ขุนเปรมณวันนี้ที่กำลังจะ revamp เนี่ยขุนเปรมตอนนั้นเนี่ยเอ พี่นิวว่าปีนี้จะเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหคาดเดาไม่ได้เลยอะแต่ว่าสิ่งที่อยากเห็นคืออยากให้เห็นความโตของทั้งสองคนจริงๆครับคือเปรมเองก็ผ่านงานมาเยอะขึ้นมากมากแล้วก็พอ มาเป็นซีรีส์เต็มๆของน้องอีกเรื่องก็อยากให้ทุกคนได้เห็นในมุมของเปรมที่ไม่เคยเห็น เอ่อคราวนี้คือเปรมแบบไม่นุ้ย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 ละจะเป็นเปรมที่แบบดูจริงจังขึ้นดู ใช้ทักษะการแสดงมากขึ้น inner มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างของพี่บุญเองก็ จะว่าใกล้เคียง กับตัวจริงก็ไม่เชิงขนาดนั้นแต่ว่าก็จะไม่ได้แบบว่าดึงเข้มแบบเฮียวินเหมือนแบบตอนยังเป็นด้ายแดงเป็นเชือกป่านอะไรเงี้ยครับก็น่าจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของบุญที่ เออมันก็น่ามันก็เป็นแวมไพร์ที่น่ารักน่ารักด้วย
ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับแล้วทั้งสองคนคือตั้งใจทั้ง ฟิตเนสทั้งเวิร์กช็อปทุกคนสองคนตั้งใจมากๆรวมถึงนักแสดงคนอื่นๆด้วยที่แบบ ได้มาเติมทัพแบบไม่ว่าจะเป็นอ่าบาร์โค้ดอ่ามาร์คจิรันมีน้องอ่านมีสแตมมีแบบมีเคอะไรอย่างเงี้ยก็ คือต้องบอกว่าเรื่องนี้แบบ จี เอ็ม ที วี ให้ ให้นักแสดง มาแบบเต็มที่จริงๆเหมือนกันนะครับ
ก็เป็นเรื่องครั้งแรกที่ร่วมงานกับบาร์โค้ด
ใช่ครั้งแรกเลย
ยังไงบ้างเขาเขาก็โตไวนะ
น้องโตไวมาก
เขาก็โตไวมาก
แล้วน้องมีความตั้งใจมาก คือบาร์โค้ดเป็นเด็กที่ต้องคอยบอกว่า มึงมึงมึงจริงจังไปละ ลดลงหน่อย เออให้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 น้องดูแบบ relax มากขึ้น ให้ดูแบบว่า คือพอเล่นซีรีส์ถ้าจริงจังมันจะเห็นว่าเครียดนึกออกใช่ไหมเราก็พยายามแบบว่า เออแบบให้น้องผ่อนคลายลงนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะน้องเป็นคนโหโคตรโคตรตั้งใจเลยอะตั้งใจตั้งใจมาก
เขาจะเปลี่ยนไปแบบมาร์คจิไหม เขาจะเปลี่ยนไปแบบมาร์คจิหรือเปล่า
ๆคือถ้าอยู่กองสายรหัสอาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าสังคมมันหล่อหลอมจริงๆ
อ่าบาร์โค้ดบาร์โค้ดก็คือเรื่องแรกบทเป็นไงบ้างไกลตัวหรืออะไรยังไงคะ
จริงๆค่อนข้างไกลตัวบาร์โค้ดจริงๆเรื่องนี้แบบแต่ว่าเราก็พยายามปรับ blend ให้น้องมีเสน่ห์ใน way ที่น้องเล่นได้อะครับคือต้องบอกว่าบทเนี้ยจริงๆอะมันมันมันไกลตัวมากๆถึงขั้นว่าแบบ ถ้าเล่น way นั้นไปเลยน้องอาจจะไม่มีเสน่ห์ก็ได้อะไรเงี้ยเราก็พยายามหาจุดตรงกลางที่อ่ะพอเปลี่ยนเป็นบาร์โค้ดเราก็ปรับเพื่อให้เข้ากับน้องมากขึ้น
มีแบบว่าพอพอพอมารู้ว่าได้เล่นซีรีส์กับพี่ดิวปุ๊บอะแฟนๆคาดหวังแล้วนะ
จริงเหรอไม่ได้เช็คนิวไม่ได้เช็คกระแสเลยแบบ
คาดหวังแล้วบาร์โค้ดแบบนึกออกไหม เอาแล้ว
เอาแล้วไม่แต่จริงๆคือต้องบอกว่า อาจจะ คือพอไม่รู้ว่าพอมาฉายเดี่ยวโซโล่อาจจะเป็นยังไงเออแต่ว่า ได้เห็นทักษะการแสดงมากๆแน่ๆครับเพราะเอาจริงๆเรื่องรีแวมทุกคนคือต้องใช้ทักษะในการแสดงเยอะมากๆจริงๆสูงมาก
แต่เขาก็มาเรื่องนี้ตอนแบบเป็นหนุ่มเลยนะน้องเริ่มเป็นหนุ่มแบบ
ๆใช่
เด็กตอนนี้เป็นหนุ่ม
แล้วหุ่นคือฟิตมากๆแบบเอาจริงๆถ้าจะหุ่นดีที่สุดในบรรดาทุกคนเลยมั้งในเรื่อง
แสดงว่าต้องมีน้องถอดเสื้อเหรอ
ยังไม่มี
ฟิตหุ่นขนาดนี้
ยังไม่มีแต่ว่า
แต่ว่าสั่งพี่นิวสั่งแล้วว่าทุกคนไปฟิตหุ่น
ใช่ใช่เพื่อให้ออกมาแล้วแบบว่าดูเท่ดู smart อะไรเงี้ย
อ่าก็คืออย่างน้อยก็เวลาแบบเป็นแวมไพร์อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
แต่เขาก็เป็นแวมไพร์ด้วยหรือว่า
บาร์โค้ดเป็นแวมไพร์ด้วยครับเพราะว่ามาแทนซันต้าเออ อะไรนะ
ใคร
แล้วก็มีมาร์คจิรันธนิน คนดีคนเดิม
ยังเป็นคนดีอยู่
ยังเป็นคนดีอยู่น้องน่ารักคือเอาจริงพอน้องพูดเก่งก็สนุกขึ้นนะคือแบบว่าเราเองก็ไม่ต้องเกรงว่าแบบ เอ๊ะน้องคิดอะไรอยู่น้องสนุกอยู่เปล่าวะหรืออย่างเงี้ยคือตอนนี้น้อง joy มากคือสนุก happy ครับ
ก็เรียกว่าเริ่มคุ้นมือพี่นิวแล้ว
เริ่มเริ่มคุ้นมือใช่
สบายแล้ว
ใช่ มีน้องอ่าน น้องอ่านก็เป็นอีกหนึ่งในแวมไพร์เหมือนกัน
อ่า อ่า
อ่านเนี่ยคือเหมือนกันครับเจอมาตั้งแต่เรื่องแรกของ จี เอ็ม ที วี ก็เจออ่านแล้ว
อ่าฮะ
แล้วก็น้องโตขึ้นน้องหล่อขึ้นน้องมีเสน่ห์ขึ้นแล้วก็เรื่องนี้ จะได้เห็นอ่านแบบน่าจะนิ่งขึ้น อบอุ่นขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง
ก็เรียกว่าเดี๋ยวดึงเสน่ห์ของน้องๆแต่ละคนออกมาแน่นอน
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเราก็พยายามแบบว่าไม่ให้ character ซ้ำกับคนอื่นอืม
ซึ่ง
ซึ่ง
เปิดเปิดกล้องไป
เปิดแล้ว สามสี่คิวแล้ว
เป็นไงพี่นิวกับการที่ทำงานกับลูกลูกหนึ่งเรา
อยากเปลี่ยนบ้าง ไม่ใช่หรอกคือเรา ไม่คือเราจริงๆอ่ะเนี่ยพูดกับเด็กๆตลอดว่า ไปให้คนอื่นกำกับบ้างเถอะคือจะได้ไปเจอกองข้างนอกไปใช้เออไปเจอเวการทำงานอื่นๆบ้างที่ไม่ใช่เราอะไรเงี้ยจะได้น้องจะได้โตขึ้นอีกไงคืออยู่กับเรามันก็ feel แบบว่ารู้กันแล้วว่าอะไรอะไรอะไรเงี้ยแต่ถ้าไปเจอข้างนอกอ่ะเขาก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆมากขึ้นได้เจอคนใหม่ๆมากขึ้นเลย
แต่กลับมาทำงานกับน้อง
ง่ายเหมือนเดิมคือ เป็นเป็นแก๊งที่คุยง่ายหมดเลยแล้วก็ พอมันสนิทมากขึ้นอะน้องก็กล้าที่จะแบบเสนอไอเดีย
อ่า
อะไรแบบนั้นใช่ขายขายได้
ขายเรา ซื้อไหมซื้อไหม
มีซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างแล้วแต่ว่าหลุด character หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
เรียกได้ว่าเรื่องนี้พี่นิวอ่ะปั้นมานานแล้วนะ
ยากตัวบทมากกว่าครับเพราะว่าตัวบทเองอยากให้มันออกมา ไม่ได้อยากให้จริงจังเกินไปแล้วก็ไม่อยากให้ดูแบบว่าเสิร์ฟจิ้นด้วยกำลังแบบ blend ให้มันอยู่ในความพอดี
ซึ่งตอนนี้ก็คือสมใจ
สมใจครับ
อ่า
นี่เราเราได้ดูตอนไหน
เร็วๆนี้
โอ้ย
ไม่คือจะบอกว่าด้วยความที่เด็กๆอ่ะพอเขาอยู่ จี เอ็ม ที วี แล้วครับคิวอะน้องจะเยอะมากๆคิวทำงานคิวยิ่งมี แอล แอล อีกใช่ไหมน้องก็ต้องแบบให้เวลากับ แอล แอล ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ อาจจะล่าช้าเรื่องคิวนิดหน่อยแต่ว่าก็พยายามให้เร็วที่สุดเหมือนกัน
ปีนี้แน่ๆแหละ
ปีนี้แรกๆแหละใช่ครับ
ส่วนใหญ่แวมไพร์ก็จะมาประมาณแบบสิงหากันยา
อาจจะประมาณประมาณแถวๆนั้นประมาณ
ก็ใกล้ๆ
แล้วฮาโลวีนแล้วฮาโลวีน
เออฉลอง
เอออะไรแบบนั้นฮาโลวีนไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
บอกว่าน้องมาลอยกระทง
เออ
อ่ะ
นอกจากนี้แล้วเออโปร
แล้วอะไรต่อ
Revamp เสร็จแล้วตอนนี้กำลังใกล้จะเปิดกล้องอีกเรื่องหนึ่งก็คือไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกันก็คือซีคีน
อ่า
ใช่
เออเดี๋ยวนะนี่คือปีนี้กี่เรื่องพี่นิว
ถ้าถ้าโฟกัสหลักๆอะของนิวจะสามที่กำกับแบบร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆก็มี Revamp มีไหนใครว่าไม่ถูกกันแล้วก็ My Romance Scammer ส่วนตัว Forever You Part สองอ่ะก็จะเป็นมีน้องขึ้นมากำกับ
อ่าเออมีเวลานอกจากจะแสดงแล้วมีเวลาแล้วผู้กำกับก็มีเวลาเกลี่ยทั้งสามเรื่อง
ใช่ครับผม
มีเวลาบ้างเพราะว่าเขาก็ไปเที่ยวสงกรานต์มาแล้วชุ่มฉ่ำอยู่
คือ
เดี๋ยวคนนั้นก่อนไปสงกรานต์เขาไปเกาหลี
เกาหลีมาใช่ เราต้องไปเติมผิวกันหน่อยไงขายของป่ะ ไอ ดี Clinic นะครับติดต่อได้ ไอ ดี Hospital นะครับ ใครสนใจอยากทำหน้า
ต้องจ่ายนะทำงานแบบมันก็ต้องไป เออคุณสามใบนี้ก็คือสามสี่ห้าแสนอยู่นะ
เออ ขอบคุณที่ barter ให้ครับผม
เออ
เออ นั่นแหละก็จริงๆก็ถือโอกาสไปไปพักหลังจาก Forever จบด้วยแหละ เพิ่งจบ fan meet ไปไง เราก็เลยแบบเพิ่งเคลียร์ก่อนที่จะแบบจริงจังกับการเปิดกองอีกสองสามเรื่องต่อไปก็เลยแบบชวนซัมมี่เอ้ยไปแว็บไปเกาหลีกันไปช้อปปิ้งไปปรับลุคไปอะไรอย่างเงี้ยกัน
แล้วสงกรานต์ล่ะสงกรานต์
สงกรานต์ก็ ไปรูท ช่ำเหมือนกันแต่ว่า ส่วนใหญ่จะค่อนข้างเป็นคนไปเก็บศพคนอื่น ไปคอยแบบว่าต้องคอยดูแล
ไปเก็บซากไปเก็บ
ไปเก็บซากใช่ก็เลยไม่ค่อยได้เที่ยวกับเขาเท่าไหร่
อ๋อเหรอ
คนนู้นหายเดินไปตามกลับมาอีกคนนึงหายเดินไปตามกลับมาอีกคนนึงหายอย่างเงี้ยตลอดเวลา
ซากซากใครหนักสุดคะ ซากใคร
ให้คลิปให้ให้เห็นที่คลิปเอาเองเออมีคลิปเป็นหลักฐาน
มีคลิปไหนที่ยังไม่ได้ปล่อยอีกไหมคะ
ไม่ว่างถ่ายเลยอ่ะพอดีต้องคอยดูแลน้อง ดูแลเด็กๆอยู่ไม่มีเวลาหยิบมือถือถ่ายคลิปเลยเดี๋ยวเปียกน้ำ
ก็เรียกได้ว่า ยาวนี้ก็ได้พักผ่อนได้แบบ
ใช่ได้พักผ่อนใช่ได้กลับไปกินข้าวกับครอบครัวด้วย
พี่นิวใน อ่าพื้นที่นี้มีโปรเจกต์รับอะไรอีกไหม ต้องมีแน่
ถ้าตอนเนี้ยจะมีแค่เนี้ยแหละหลักๆก็ Special โจฮันนอตก็คือ
อ่า
พฤษภาปลายพฤษภาแน่ๆครับผมแล้วก็ Revamp แล้วก็เอ่อไหนใครว่าไม่ถูกกันแล้วก็เอ่อ part สอง
เอ่อโจฮันนอนี่คือปลายพฤษภานี่คือ on หรือว่าขึ้นค่ะ
อ่อนตอนนี้ถ่ายเหลือคิวสุดท้ายละ
ถึงว่าของคิวไปไม่ค่อยว่าง
หุยน้องคิวงานเยอะมากใช่
คือยังไงเป็นความพิเศษของ
เป็นความพิเศษของทั้งคู่แน่ๆอันนี้คือนักเขียนเขาปั้นบทกันมาเองเลยเออรับรองว่าแบบหวานถูกใจ
อ่า ครบเหยิน
ฮอปเหยิน
เอ่อ กี่กี่ตอนคะกี่ตอน
เออจะแบ่งเป็นสอง อี พี ย่อยครับผม
ย่อย
ใช่
เรียกว่าเข้ม เฉพาะคู่นี้เลย
ใช่เต็มเต็ม
ปลายพฤษภานี้ได้ดูแล้ว
ปลายพฤษภานี้ได้ดูแน่นอนแล้วก็แน่นอนครับมีดูพร้อมกันในโรงภาพยนตร์
เออ
ไม่รู้ว่าโรงภาพยนตร์หรือเปล่ากำลังเช็คสถานที่อยู่
อาจจะใหญ่กว่าโรงภาพยนตร์
มากันหมดปะล่ะเออถ้ามากันเต็มก็ได้เลยเออ
เออนั่นก็ติดตามได้ที่แบบ
ครับผม
มีเรื่องที่สามอีกนะมีอีกไหม
หมดแล้ว
เขามีสี่เรื่อง
ไม่ไหวแล้วคือตายได้แล้วตอนนี้ก็คือ เวลาหลับนอนไม่มี
มีความลับอยู่
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
บอสว่าศิลปินก็คือคือผู้กำกับนี่แหละ
ไม่ไม่เราจัดการของเราได้นี่
อ่ารับได้อีกแปลว่ารับ
เจ็ดเจ็ดวันเราสามารถทำงานได้เจ็ดวัน
อ๋อแปลว่ารับได้อีก
รับได้อีก ครับพี่ถาครับ
ขอขอเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าเอาแบบพวกแบบน้องๆแบบว่าอะไรนะ
อ๋อ
ในซางอะไรพวก
โอ้ยน่าฟังอยากมากอยากเอาหลานมาถ่ายมาก
หลานหลานพี่ถามมาหน่อย
อยากเอาหลานมาถ่ายมากอยากเจอหลานมากจริงวันนี้พกหลานมาคนหนึ่งเออพกจัมโม่มา เพราะว่าคนอื่นซื้อไม่ทัน หลานหลานคนอื่นซื้อไม่ทันนี่ เป็นผู้กำกับก็ต้องซื้อเองนะ จองก็ไม่ได้ด้วยคือหมดคือหมดอืม
ลองลองสักเรื่องดิเอาแบบหลานพี่ถามมาเล่น
น้องมาวิ่งเล่นมาเป็นอะไรอย่างนั้นอยากมากอยากมากยายซังน่ารักมาก จริง ที่ ที่สำคัญตอนนี้อยากเห็นจัมโม่โดนพี่ๆเขาวิ่งไล่มากๆแบบโทมาฟอกวิ่งไล่กัดอะไรอย่างเงี้ยน่าจะตลก นั่นแหละ
พี่นิวฝากหน่อยโปรเจกต์พี่นิวแล้วก็
ครับผมจริงๆก็
ความหวานของแฟนๆหลายๆคน
จริงๆก็อยากฝากฝากไว้ทุกๆโปรเจกต์เลยครับเพราะว่าจะเป็นแบบอ่า Revamp ไหนครับว่าไม่ถูกกันหรือว่าเอ่อ Forever Part สองหรือเอ่อ My Romance Scammer นะครับจริงๆทุกเรื่องตั้งใจทำมากๆแล้วก็เหมือนเดิมครับก็อยากให้ช่วยติดตามน้องๆด้วยครับผมอยากให้น้องๆแบบเอ่อเป็นที่รักแล้วก็มีซีรีส์ที่แบบทุกคนรู้จักเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็อยากต่อยอดน้องๆทุกคนด้วยก็ฝากทุกๆโปรเจกต์ไว้ด้วยครับผม